อยากบอกอะไรกับทุกคนไหมคะ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อุตส่าห์มา ก็สุดท้ายปอเขาก็ไปสบาย เขาไปตอน 11:50 จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้มา70วันเต็ม เขาก็สู้มาตลอด เราทราบดีว่าเขาเนี่ยสู้ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงเป็นทางโรงพยาบาลนะครับ แถลงข่าวอย่างเป็นทางการออกไปนะครับแล้วส่วน รายละเอียดของปอเนี่ย พรุ่งนี้ก็จะพาปอกลับบ้านที่บุรีรัมย์ ไปตั้ง สวด ที่ วัดกลางนะครับอำเภอบุรีรัมย์บ้านเกิดครับ สวดรดน้ำศพตอน 4 โมงเย็นแล้วก็ สวดทุ่มหนึ่งแล้วก็มีวันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์และเสาร์แล้วก็ฌาปนกิจวันอาทิตย์ นะครับ ครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวคงตามจาก ข่าวอีกทีอะครับว่ามีอะไรคืบ ต่อไปนะครับ
ตอนนี้ทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่ปอ
ก็ พยายามเต็มที่ครับทำใจเพราะรู้ว่าวันหนึ่งคงมาถึง ก็สู้กันมาตลอดอดทนกันมาตลอด เขาก็ไปสบายจริงๆ
ในฐานะที่อาก็ดูแลพี่ปอมาหลายสิบปี
ครับ
อาอยากบอกอะไรพี่ปอไหม
ก็ บอกไปหมดแล้วครับ บอกไปแล้วครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ